เคยกินกันหรือเปล่า กินหรือเปล่า ไม่เนียนกันก็อย่างนี้เลย ไม่ไหว ชื่นใจอ่ะ เพิ่งตื่นกำลังงงแงคือแบบ สดชื่นอ่ะ ดูได้จากตา <laughs> เพิ่งตื่นจริงๆ
ไหนปิ้นโชว์ข้างหน้าดิ ทำทำไปเถอะทำยากเหลือเกิน
ของหนูด้วย
หน้าหน้ามันจะรวมๆกันนิดหนึ่งนะ อัดให้แน่นแล้วเดี๋ยวเอาไม้เสียบเราไปเข้าช่วงฟิตไว้
นี่
อันนี้พอได้อยู่นี้ทำไม่ยากอันนี้หน้ามันรายละเอียดมันเยอะเกิน ข้างหลังจะดูไม่ได้เลยสักคน บิด <laughs> ชิมครีม จุ่มนม เอาแล้วไปประกบเหมือนเดิม อร่อยไหม เติมความสดชื่นซะหน่อย เอ้ย นี่ ตู้เย็นเรา หมดขวด หมดแก้ว เฮ้ ร้อน เมื่อเช้าฝน ตอนนี้ร้อนจะบ้าตาย อีกสักแก้ว ไม่ไหว ชนแก้ว เฮ้